สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแยมก็จะมาบอกถึงการเตรียมผิวก่อนแต่งหน้าของแยมว่าใช้อะไรบ้างนะคะ ซึ่งแยมก็ใช้น้อยชิ้นมากๆเลยนะคะ คือแยมใช้เจ้าตัวนี้ค่ะ nuskin InstaBlanc นะคะ Face Whitening Milk นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเนื้อ milk นะทุกคน ก็คงจะรู้ว่ามันเกลี่ยง่ายมากๆ แล้วทาแล้วผิวดู bright มากนะคะ แต่งหน้าติดทนแล้วก็ทำให้หน้าดูมีมิติด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะสารสกัดสำคัญของเขาเลยนะคะ ที่แบบทำให้ผิวของเราดูขาวกระจ่างใสนั่นก็คือมีไมก้าแล้วก็ไทเทเนียมไดออกไซด์นะคะ ที่จะทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นนะ แล้วก็มีสารสกัดจากคาโมไมล์ด้วยนะคะ ที่จะปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆ ซึ่งอาจจะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูหมองคล้ำนะ ตัวนี้คือบรรจุมาในนี้เลยนะคะ ใช้ดีมาก
จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ระหว่างทาและยังไม่ทา
ก็จะเป็นผิวหน้าสดๆของแยมนะ ก่อนแต่งหน้านะคะ เราก็ต้องเตรียมผิวนะคะ แยมใช้เจ้าตัวนี้ค่ะ nuskin InstaBlanc นะคะ Face Whitening Milk นั่นเองนะคะ เนื้อเขาจะบางเบามากๆเลยค่ะทุกคน ดูสิคะ นี่เนื้อเขาจะบางเบามาก แยมก็จะทาไปที่หน้าเลยค่ะ เห็นได้ว่าผิวฉ่ำมากๆเลยนะคะ เกลี่ยง่ายมาก แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยามอยากจะบอกทุกคนว่าการเตรียมผิวก่อนแต่งหน้าเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะ เพราะว่าการที่เรามีผิวที่ใสสุขภาพดีแล้วนะคะ จะทำให้การแต่งหน้าของเราติดทนนานทั้งวันนะคะ แล้วก็ไม่เปลืองเครื่องสำอางด้วย แล้วก็ทำให้แต่งหน้าแล้วดูมีมิติมากยิ่งขึ้นเลยนะ ย้ำว่าตัวนี้เหมาะมากๆเลยที่จะอยู่บนโต๊ะแป้งทุกคนนะคะ เพราะว่าใช้ดีมาก แนะนำเลยนะ ไปลองหาซื้อใช้ดูนะคะ